ในที่สุดทีมชาติอังกฤษครับสิงโตคำรามก็มาตามนัดจนได้ครับหลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาในรอบรองชนะเลิศฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นัดที่เอ้ยคู่ที่สองนะฮะอังกฤษก็เอาชนะทีมชาติเดนมาร์กไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับโดยที่เกมต้องยืดเยื้อไปถึงช่วงต่อเวลาพิเศษอีกสามสิบนาทีนะฮะแต่โดยรวมเนี่ยถ้าใครได้ดูครับผมมองว่าอังกฤษเนี่ยเหนือกว่าทางทีมชาติเดนมาร์กค่อนข้างเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะฮะอาจจะมีแค่ครึ่งแรกที่ดูค่อนข้างสูสีกันนะฮะเพราะว่าโอกาสจริงเนี่ยก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ครับของทั้งสองทีมนะคืออังกฤษเนี่ยเริ่มต้นได้ดีกว่าเลยคือเริ่มมาก็ pressing ใส่เดนมาร์กเลยเดนมาร์กนี่กว่าจะต่อบอลเข้ามาในแดนของอังกฤษเนี่ยคือเรียกได้ว่ายากมากๆเพราะอังกฤษเนี่ยโอ้ไล่ pressing เร็วแล้วก็แย่งบอลกลับไปได้ค่อนข้างรวดเร็วนะฮะแต่พอเล่นไปเล่นมาก็เดนมาร์กก็ค่อยๆต่อบอลเข้าได้มากขึ้นแล้วก็สุดท้ายก็เป็นเดนมาร์กที่นำไปก่อนจากลูกฟรีคิกของมิเกลดัมสตัดครับโอ้โห ยิงสุดสวยครับเต็มข้อครับบอลพุ่งฮุกเสียบใต้คานเข้าไปนะฮะก็คือพอโดนขึ้นนำปุ๊บอังกฤษบทจะเอาคืนก็เอาได้ก็คือพอเร่งเครื่องปุ๊บก็มาได้ประตูตีเสมอก็เป็นแฮร์รี่เคนที่เมื่อคืนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นนะครับไม่ได้ยืนเป็นแค่หน้าเป้าครับยังลงมาเป็นอถอยตัวเองลงมาเป็นคนปั้นเกมแล้วก็ไหลบอลให้ซาก้าครับก่อนที่ซาก้าจะปาดเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วก็เป็นไอ้เจ้าทางไซมอนเคลียร์ครับที่สกัดเข้าประตูตัวเองไปครับโดยที่มีไอ้เจ้าลาฮิมสเตอร์ลิงมากดดันเคลียร์ไปด้วยฮะก็ครึ่งแรกก็เลยเสมอ หนึ่งหนึ่ง พอมาครึ่งหลังนี่โอ้โห เกมนี่ชัดเจนมากเลยว่าอังกฤษเหนือกว่าครับคือครองบอลบุกใส่ทาง เดนมาร์กอยู่ฝั่งเดียวครับแต่ว่าก็ยังบวกประตูเพิ่มไม่ได้ครับคือเรียกได้ว่าการจู่โจมของอังกฤษเนี่ยมีได้หลายรูปแบบมากครับไม่ว่าจะเป็นลูกโยนเข้าไปหาให้กองหน้าหรือกองกลางเนี่ยคอยเก็บบอลหรือจ่ายเข้ากลางให้ กองหน้าของอังกฤษเนี่ยอย่างแฮร์รี่เคนเนี่ยคอยพักบอลซึ่งทำได้ดีมากๆแล้วก็หาตัวผู้เล่นเนี่ยคอยสอดไปหรือไม่ว่าจะเป็นเกมเปิดจากริมเส้นเข้ามาก็มีโอกาสได้ลุ้นหลายๆครั้งลูกเตะมุมลูกฟรีคิกก็มีโอกาสโหม่งทำประตูหลายๆครั้งเพียงแค่ว่าแหมมันอาจจะเบาไปเฉียดไปเท่านั้นเองครับแต่สุดท้ายแล้วภาพโดยรวมเนี่ยอังกฤษดูเหนือกว่ามากๆจนสุดท้ายพอมันยืดเยื้อมาถึงช่วงต่อเวลาพิเศษอีกสามสิบนาทีเนี่ยสิ่งที่ได้เห็นอีกชัดเจนจากอังกฤษที่ดีกว่าเดนมาร์กก็คือ ฟิตเนส ความฟิตของนักเตะอังกฤษแม่งสุดยอดจริงๆคือนักเตะที่เริ่มเล่นมาตั้งแต่นาทีแรกพร้อมๆกันเนี่ยโอ้โหอังกฤษแม่งวิ่งแบบวิ่งไม่มีหมดอะวิ่งเหมือนแบบว่าไม่มีเหนื่อยเลยนี่คือช่วงต่อเวลาพิเศษแล้วนะและสุดท้ายก็เหนือกว่าค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ ในช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกก็มาได้ลูกจุดโทษจากที่ลาฮีมสเตอร์ลิงครับโดนแซะล้มลงไปครับแล้วก็เป็นแฮร์รี่เคนครับที่ลุกขึ้นมาสังหารครับยิงไปติดไอ้นี่ด้วยนะไอ้เจ้าชไมเคิลแต่ยังโชคดีที่บอลกระเด้งมาเข้าทางเคนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยิงเข้าไปแล้วพอช่วงต่อเวลาพิเศษในครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหเห็นได้ชัดเจนเลยว่าอังกฤษแม่งโคตรเคี่ยวอ่ะคือเอ่อคือเดนมาร์กแม่งก็หมดแรงที่จะวิ่งไล่แล้วส่วนอังกฤษเองก็กูเก็บบอลได้กูก็ขวางบอลไปมาทั่วสนามให้เดนมาร์กแม่งวิ่งไล่บอลคือพอมีโอกาสที่อังกฤษจะสวนกลับไปในแดนของเดนมาร์กโอกาสที่จะหลุดหลายๆครั้งอังกฤษแม่งก็ไม่เอากูเล่นครองบอลคือแบบคือถ้าเดนมาร์กอยากได้บอลก็มาวิ่งไล่คือแบบแม่งเอาเดนมาร์กตายจริงๆอะคือเดนมาร์กคือแบบแม่งหมดแรงเลยฮะและสุดท้ายก็เป็นอังกฤษที่เอาชนะเดนมาร์กไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะฮะผ่านเข้าไปลุ้นแชมป์ยูโรครั้งแรกของตัวเองครับถือว่าเซาเกตทำผลงานได้ค่อนข้างดีมากเลยนะตั้งแต่ที่เข้ามาคุมทีมรอบที่แล้วตอนบอลโลกก็พาเข้ารอบรองชนะเลิศครับและสุดท้ายก็จบที่สี่ปีนี้นะฮะสองพันยี่สิบเอ็ดก็พาเข้าชิงชนะเลิศบอลยูโรสองพันยี่สิบก็เดี๋ยวจะไปเจอกับทีมชาติอิตาลีที่ก็เมื่อคืนนี้ก็เกือบตายเหมือนกันครับเจอกับสเปนครับบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับผมก็เกมนัดชิงชนะเลิศเดี๋ยวจะเตะในคืนวันอาทิตย์นะครับผมต่อไปถึงเช้าวันจันทร์ตอนตีสองนะฮะก็ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะฮะแฟนบอลอิตาลีแล้วก็แฟนบอลอังกฤษก็ตื่นมาเชียร์พร้อมกันได้เลยแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันวันอาทิตย์สวัสดีครับ